สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ลุงแวะมาแชร์ประสบการณ์แล้วก็การช่วยเหลือของน้องสาวท่านหนึ่งเมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวาน ก็มีหลายคิวค่ะแต่ว่าคิวแรกที่นัดกันอ่ะคือน้องสาวที่ออสเตรเลีย เปิดร้านอาหารไทยนะคะตอนแรกก็คือขายได้ดีมากแล้วร้านคู่แข่ง ก็เป็นคนไทยด้วยกันนะคะซึ่ง คนไทยคนนี้ร้านอาหารไทยด้วยกันเนี่ยที่อยู่ไม่ไกลกันมาก เหมือนริษยาว่าร้านน้องขายดีมากก็เลย ทำของใส่ตัวน้องแล้วก็ตัวแฟนน้อง อันนี้ต้องขอบคุณพี่สาวของโอที่พี่ลุงได้ช่วยเมื่อวานนี้ว่าเขามาเจอพี่ลุงใน TikTok แล้วก็ติดต่อมาพูดคุยกันว่าเจอปัญหาอะไรบ้างน้องบอกน้องต้องบินกลับมาไทยเพื่อมาแก้ที่ตัวแต่ว่าตัวน้องอะทั้งสองคน ทั้งโน้นโซนคือพี่ลุงไม่ได้ช่วยนะน้องไปให้พระอาจารย์ท่านช่วยพระอาจารย์ก็ช่วยเหลือน้องได้ก็คือท่านก็เห็นตรงกับที่พี่ลุงเห็นเช่นเดียวกันนะคะอยากจะเล่าให้ฟังอย่างนี้ค่ะว่าการที่มีคู่ค้าหรือคู่แข่ง มันจะเป็นลักษณะแบบนี้แหละ เราเพราะฉะนั้นอะเราไม่ได้คิดว่า ชาติหนึ่งเนี่ยชีวิตหนึ่งเนี่ยบางคนไม่เจอเรื่องแบบนี้ถือว่าโชคดีมากส่วนคนที่เจอเนี่ยทุกข์ทรมานมาก น้องบอกว่าตลอดทั้งปีอ่ะคือเหมือนจะหมดตัวเหมือนใช้เงินเก่ามันละลายไปนะคะก็สงสารน้องก็เลยช่วยบอกว่าคือสิ่งที่เราเห็นน่ะ จากที่พี่สาวส่งรูปถ่ายมาให้พี่รุ่งดูพี่รุ่งก็พิจารณาแล้วก็ดูแล้วก็เห็นว่า มันมี เป็นวิญญาณสัมภเวสี แล้วก็จะมีอสุรกายด้วยจะมีวิญญาณสัมภเวสีที่เขาแบบตายโหงนะคะเขาใช้เป็นลักษณะกระดูกน้ำมันผง ผสม แล้วเขาก็ไปป้ายแล้วก็เอาไปโยนบางอย่างอ่ะเหมือนทำเป็นหุ่นด้วยเอาไปโยนไว้ในกระถางต้นไม้ในร้านแล้วก็ แกล้งไปลูกค้าเข้าไปเอาไปป้ายในโต๊ะที่ร้านของน้องวันนี้กำลังให้น้อง ทำลาย ของที่อยู่ในโต๊ะอีกรอบหนึ่งนะคะใช้น้ำมนต์ที่ทำไปเมื่อวานค่ะ ก็เอาใจช่วยน้องค่ะเคสนี้น่าเห็นใจแล้วก็น่าสงสารมากอยากจะให้น้องแบบจบปัญหาเร็วๆเราก็คนไทยด้วยกันจริงๆไม่น่าทำกันหรอกแต่ส่วนใหญ่ก็จะเจอกรณีแบบนี้ค่อนข้างเยอะมากนะคะก็ว่าไม่ได้เพราะว่าจิตใจคนอ่ะมันยากจะอย่างถึงเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่นุ่ง จะบอกว่าคนที่เข้าวงการเนี้ยออกยากแล้วคนที่ถูกเราถอดถอนออกไปอ่ะคือพี่นุ่งจะบอกว่าวิชาของครูบาอาจารย์เราอ่ะท่านส่งกลับอยู่แล้ว ถ้าพี่นุ่งถอนให้น้องคนนี้สำเร็จของนั้นก็ต้องตีย้อนกลับไปที่ตัวคุณอยู่แล้ว ดังนั้น ก็ไม่อยากจะทำให้ฝั่งตรงข้ามเขาย่ำแย่ไปอีกแต่ว่าความที่บุญสัมพันธ์เนาะเราก็ต้องช่วยคนที่มีบุญสัมพันธ์กับเราแล้วคุยกันไปคุยกันมาเมื่อวานก็คือคุยกับน้องสาว น้องบอกว่าหนูก็นับถือพระเดชพระคุณหลวงพ่อเหมือนกันค่ะหลวงพ่อวัดท่าซุงหนูนับถือหนูก็สวดคาถาเงินล้านทุกวัน นี่ดีนะคะที่น้องสวดคาถาเงินล้านทุกวันก็ถือว่ายังพยุงตัวร่างกายของน้องอ่ะไม่ให้โดนซ้ำได้อีกแต่ว่าคือเรื่องร้านก็จะค่อยๆดึงแต่หลวงพ่อก็กำชับมาว่าให้น้องทำพิธีเปิดร้านใหม่อีกครั้งนึงในวันที่11ที่จะถึงนี้เดี๋ยวจะรอดูผลหลังจากที่ทำพิธีบวงสรวง ถือฤกษ์พรหมประสิทธิ์เป็นฤกษ์เปิดร้านใหม่อีกครั้งหนึ่งเหมือนที่พี่ลุงแนะนำให้หลายๆคนทำไปเราได้ผลเกินคาดอันนี้เรามาช่วยกันลุ้นน้องสาวท่านนี้กันนะคะรัฐควีนแลนด์ เอาใจช่วยน้องนะคะพี่ลุงก็มาฝากเท่านี้ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ